แล้ววันนี้ยังมานั่งทะเลาะกันนะคะระหว่างพรรคร่วมจะถอนตัวดีไหม สมมติว่าภูมิใจไทยนะกับประชาธิปัตย์ถอนตัวออกไปแล้วก็จะไปเอาเพื่อไทยเข้ามาไหมนะคะส่วนอีกทางหนึ่งก็บอกว่ารู้ได้ยังไงว่าภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์เนี่ยนะคะจะถอนตัวออกมาแล้วจะเอาเพื่อไทยเข้าเคยคิดบ้างไหมว่าประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยอาจจะถอนมาอยู่กับเพื่อไทย อย่าไปเพ้อเจ้อเลยค่ะ เรื่องของการเมืองเนี่ยฉันยังบอกว่าเราเนี่ยนะคะอยู่ผิวๆเอง เราไม่ได้ลึกถึงขนาดแม้แต่คนที่เป็นพรรคการเมืองหรือนักการเมืองเองหลายๆคนก็ไม่ได้จะลึกอะไรมีกลุ่มที่ลึกๆเนี่ยนะคะมันอยู่ไม่กี่คนหรอก เรื่องอย่างนี้เขารู้เขาทำเป็นเขาเล่นเป็นของเขา ระดับคีย์แมนจริงๆไม่กี่คนเท่านั้นในของแต่ละพรรคเนี่ยนะที่จะลึกส่วนใหญ่ก็อยู่ผิวๆ จะไปรู้อะไรนะคะท่านผู้ชมคะอย่างสสบางคนนะคะที่เป็นสสอยู่แดนไกลอยู่อีสานใต้อย่างเนี้ย ถ้าคุณไม่ได้รับการเอ่อเขาเรียกอะไรนะประสานงานจากส่วนกลางหรือมีพรรคพวกที่อยู่ส่วนใน คุณก็ไม่รู้อะไรเหมือนกันนะฮะสสบ้านนอกเขาก็อยู่ตรงนั้นเขาไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นไม่ว่าสสจะอยู่พรรคอะไร ดิฉันไม่ได้มุ่งประเด็นไปตรงที่คุณเป็นสสพรรคอะไร มันอยู่ที่คุณทำยังไงมากกว่าถึงคุณจะอยู่ภูมิใจไทยแต่ถ้าคุณทำดีคุณก็คือคนดี ถึงคุณจะอยู่พลังประชารัฐนะคะถ้าคุณทำดีคุณดูแลประชาชนดิฉันก็ถือว่าคุณสอบผ่านเพราะหน้าที่ของคุณคือดูแลประชาชน พรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ผิดอะไร พรรคการเมืองไม่ได้ผิดอะไรที่ผิดคือคนบริหารมึงบริหารยังไงให้พรรคมึงวันนี้นะใครๆก็ ใครๆเขาก็ทักทายไว้ล่วงหน้าเลยว่ามึงต่ำสิบ นะคะ แล้วอยู่ดีๆ คนพรรคที่กำลังต่ำสิบทั้งที่พรรคเก่าแก่หกสิบเจ็ดสิบกว่าปี มาถูกพรรคที่เพิ่งตั้งขึ้นหลังการรัฐประหารเนี่ยนะคะกินรวบไปจนหมด ดิฉันถามว่าเพราะอะไร พลังประชารัฐเนี่ยไม่มีพลังขนาดที่จะไปดูดพรรคอย่างนี้มาได้หรอคะ ถ้าคนของคุณเนี่ยไม่พร้อมใจกันที่จะผละจากออกจากคุณไป เพราะเห็นแล้วนะคะว่าถ้าเกิดอยู่กับคุณเนี่ย ถึงแม้ว่าจะได้ดิบได้ดีได้ร่วมรัฐบาลก็ถูกเขาด่าทุกวันคุณจะทำหน้ายังไงถ้าลงพื้นที่แล้วเขาถามว่าอ่ะทำไมไปร่วมกับพลังประชารัฐล่ะ ตอนมหาเสียงก็เห็นด่าเขาเปล่าๆฉันถามว่าคุณจะทำหน้ายังไง เรื่องแบบนี้เนี่ยนะดิฉันบอกว่าคนที่มันไม่ได้เจอกับตัวเองเนี่ยมันไม่รู้หรอก เพราะฉะนั้นมาตรการที่พวกคุณออกมาในครั้งนี้นะคะแม้คุณจะไม่ได้พูดคำว่าล็อกดาวน์ แม้คุณจะไม่ได้พูดคำว่าเคอร์ฟิว แม้คุณจะไม่ได้บอกว่าวันนี้เราประกาศภาวะฉุกเฉิน แต่ทุกคนก็รู้ดีเพราะว่านี่เป็นครั้งที่สามรอบที่สามแล้ว ซึ่งอย่างที่ฉันพูดในช่วงต้นต้นคลิปบอกว่า ถ้าในการทำงานนะคะไม่ว่าจะเป็นวงการ ไหนๆก็แล้วแต่แม้กระทั่งนะคะการสอบการเทสต่างๆคุณมีโอกาสแค่สามครั้งถือว่าสุดแล้ว นะคะ สมมติว่าครั้งแรกคุณทำผิด หรือคุณได้รับมอบหมายให้ทำอะไรแล้วคุณทำไม่สำเร็จ คุณก็จะถูกต่อว่าตักเตือนนะคะ พอครั้งที่สองก็ยังพลาดอีก ครั้งนี้คือคาดโทษ และครั้งที่สามยังพลาดอีกนะคะคุณก็จะได้รับโทษที่เขาคาดคุณเอาไว้นั่นแหละ แต่วันนี้ พวกคุณไม่เคยมีใครที่โดนอะไรเลย เวลาเกิดวิกฤตขึ้นมาพวกคุณไม่ได้โดนอะไรเลยค่ะเราต่างหากค่ะที่โดน ที่ลำบากนี่คือเราเพราะฉะนั้นไอ้ที่มึงทำงานกันไม่ได้หลับไม่ได้นอนแม้กระทั่งขึ้นเตียงก็ยังทำงานก็กูอยากจะถามว่ามึงขึ้นไปทำอะไรบนเตียง เอามาพูดทำไม นะเมื่อดียังมีเตียงนอนให้ทำงานชาวบ้านบางคนต้องนอนอยู่ริมถนนริมฟุตบาทในช่วงของการประกาศสภาวะฉุกเฉินแรกๆที่มีการประกาศเคอร์ฟิวคนเร่ร่อนนะถูกต้อนออกจากที่สาธารณะซึ่งมึงก็ไม่ได้เคยแคร์เลยว่าต้อนเขาออกไปแล้วเขาไปนอนที่ไหนเขาไปนอนในรูเหรอ เห็นไหมฮะจำได้ไหมฮะในตอนที่ประกาศครั้งแรกที่มีเคอร์ฟิว คนไม่มีบ้านเนี่ย โควิดมารอบนั้นบางคนจากเศรษฐีกลายเป็นยาจกภายในพริบตา แล้วทำยังไงฮะก็ต้องเร่ร่อนไม่มีบ้านอยู่บางคนเช่าบ้านอยู่ก็ไม่ได้จ่ายค่าเช่าเขาเนื่องจากเกิดภาวะของโควิด ไม่ได้จ่ายค่าเช่าแล้ว เจ้าของบ้านเช่าที่ไหนจะให้อยู่ก็ต้องเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าออกมาเร่ร่อนนั่งอยู่ตามป้ายรถเมล์บ้างนั่งอยู่ตามริมฟุตบาทบ้าง ทีนี้พอมีโอกาสที่จะได้ไปรวมกลุ่มนะคะกับคนเร่ร่อนที่เขาอยู่กันเป็นกระหย่อมเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสที่จะได้กินข้าวเนื่องจากก็จะมีคนใจดีนะคะเอาเอาข้าวเนี่ยใส่รถมาแจกเป็นข้าวกล่องข้าวอะไรซึ่งคนเสื้อแดงของเราหลายๆคนก็ทำแบบนั้น เพราะฉะนั้นดิฉันถึงบอกว่ารัฐบาลเอง ในช่วงของการล็อกดาวน์ครั้งแรก มีตู้ปันสุขเต็มไปหมดค่ะ เพราะว่าคนยังมีกำลัง ตามสถานีตำรวจตามสถานที่ราชการบ้านคนมีสตางค์นะหรือห้างร้านต่างๆเขายังพอมีสายป่านเขายังได้อยู่แล้วเขาไม่คิดหรอกค่ะว่าวันนี้มึงจะมีลอกระลอกที่สองระลอกที่สาม และดิฉันขอทายนะคะว่าถ้ามึงยังไม่ล็อกดาวน์ มึงยังไม่ยอมเจ็บนะคะเพราะกลัวถูกด่าเนี่ยนะมึงมีระลอกสี่ระลอกห้าแน่นอน นะคะในตอนนั้นมีตู้ปันสุข ทุกคนพอมีไงฮะ แล้วก็คาดหวังว่าจบครั้งนี้ไปเราก็ค่อยเริ่มต้นกันใหม่ แต่วันนี้เห็นไหมฮะพอไม่ได้ประกาศล็อกดาวน์ตู้ปันสุขไปไหนหมด นะแล้วในตอนนั้นตัวดิฉันเองนะคะก็ยังไปแจกข้าวกล่องทำข้าวกล่องไปแจกที่หมู่บ้านเอื้ออาทรบ้างอะไรบ้าง มีคนเป็นพันๆค่ะลงมารับข้าวกล่อง บางคนเนี่ยนะคะลงมาแล้วก็บอกว่าขออีกสองสามกล่องได้ไหมมีคนที่นอนอยู่ข้างบนยังไม่ได้กินอะไรเลยแล้วก็ลงมาไม่ได้เช่นมีอาจจะมีคนแก่หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเด็ก ลงมารับก็ได้ไปได้น้ำได้ข้าวกล่องไปกิน ประทังชีวิตกันไป แต่วันเนี้ยทุกคนไม่มีสายป่านตรงนั้นเหลือแล้วเนื่องจากนี่มึงละลอกสามแล้วอะ แล้วก็ไม่พูดถึงการเยียวยาเลยแม้แต่นิดเดียว นอกจากไม่พูดถึงการเยียวยาแล้วมึงยังออกนู่นออกนี่มาบังคับประชาชน กรณีหน้ากากอนามัยเนี่ยฉันถึงได้บอกเลยค่ะว่าตราบใดที่ มึงไม่ได้แจกเขา มึงจะไปจับเขาปรับขนาดนั้นได้ยังไงเขาไปขับรถเฉี่ยวใครล้มเหรอคะ ไม่ใส่หน้ากากอนามัยไม่ใช่อาชญากรค่ะมึงไม่ต้องปรับขนาดนั้นมึงปรับห้าร้อยพันหนึ่งก็ได้ หรือจะใช้วิธีรณรงค์ให้เจ้าหน้าที่นะคะซึ่งมีเยอะแยะมากมาย ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่พอเอาทหารออกมาเลยค่ะ จับฉีดวัคซีนให้หมดนะคะแล้วเอาออกมารณรงค์ช่วยเหลือประชาชนไม่ต้องรอฝนตกนะคะแล้วก็มาย่ำน้ำแล้วก็คอยเข็นรถที่ตายอยู่ตามถนน นะคะแล้วก็ไม่ต้องคอยที่จะเวลาหน้าแล้งนะคะเอาน้ำใส่รถ อี เอ็ม ซี ไปหยอดให้ประชาชน วันนี้ก็ออกมาได้ค่ะ นะคะออกมาเลยแล้วคุณก็ทำการรณรงค์แจกหน้ากากอนามัยไม่ต้องมาแจกให้ตามบ้านแบบครั้งที่แล้วนะคะทุเรศ ดิฉันอยู่ห้าคนแจกสามอันแล้วต้องให้กูเวียนกันใส่เหรอคะหน้ากากอนามัยมึงเนี่ย แล้วก็จากนั้นก็ไม่เคยได้รับแจกอีกเลย วันนี้คุณไปเลยค่ะคุณตั้งจุดไปเลยตรงไหนอนุสาวรีย์นะหรือที่ตรงไหนที่มันเป็นที่ชุมชน นะคะเอาหน่วยงานของรัฐซึ่งอาจจะเป็นหน่วยงานท้องถิ่นตรงนั้นสำนักงานเขตอะไรต่างๆไม่ใช่มีหน้าที่ทำบัตรประชาชนจดทะเบียนสมรสนะคะหรือทำทะเบียนราษฎร์ให้เขาไปคัดสำเนาอย่างเดียว นะมันควรจะทำงานเชิงรุกออกมาเลยค่ะเขตไหนที่มันมี สำนักงานเขตเนี่ยออกมาสิฮะ ตั้งโต๊ะเลยไม่แจกข้าวก็แจกแมสอ้าวแจกแอลกอฮอล์อ่ะสนับสนุนเขาอย่างนี้แล้วค่อยไปจับเขา แล้วค่อยดำเนินคดีกับเขา แจกก็ไม่แจกให้ก็ไม่ให้ ล็อกดาวน์ก็ไม่ล็อกเคอร์ฟิวก็ไม่ประกาศหาอะไรก็ไม่รู้เขาก็ใช้ชีวิตสเปะสปะไปเรื่อยเปื่อย ประชาชนคนไทยทุกคนที่ฉันถามว่านอกจากที่ เราจะเห็นว่าไม่ใช่จะมีมือถือกันทุกคนแล้วเนี่ยไม่ใช่ทุกคนจะมี อินเทอร์เน็ตไม่ใช่ทุกคนจะมีคอมพิวเตอร์นะคะ ถ้าเขามีโทรศัพท์มือถือเขาก็ยังดีเขายังได้เห็นข่าวบ้างอะไรบ้างประเภทที่เป็นแบบสมาร์ทโฟนน่ะ คือทุกคนไม่ได้หมายความว่าจะมีชีวิตนั่งอยู่หน้าคอมแล้วคอยติดตามข่าวอย่างชนชั้นกลางอย่างคนที่พอมีปัญญา คนที่เดินอยู่ตามถนนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไม่ได้ฟังข่าวไม่ได้ดูข่าวเนี่ยเยอะแยะมากมายเคยรู้กันบ้างไหม ถ้าเขาไม่ใส่หน้ากากอนามัยสมมติว่าถ้าเขาอยู่ในที่ที่ไม่ได้มีชุมชนไม่ได้มีใครพูดอะไรให้ฟังทะเลทะล่าออกมามึงไปจับเขา ที่สำคัญเลยก็คือถ้าเขาไม่มีเงินก็คือทำไมรู้ไหมก็ต้องติดคุกเพื่อเป็นการเปรียบเทียบปรับ อยู่ดีๆโควิดกูก็กลัวจะตายห่าอยู่แล้วนะคะแถมวัคซีนมึงกูก็ยิ่งกลัวเข้าไปอีก ทะเลทะล่าออกมากูยังถูกจับอีก พอถูกจับเสร็จกูไม่มีปัญญาละค่ะขั้นต่ำ หกพัน บาทเนี่ยกูก็ต้องติดคุกอีก สรุปแล้วเป็นการช่วยเหลืออะไรประชาชนคะ ที่ดิฉันพูดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ที่ที่มันไม่ไม่ไม่จริงนะมันมีเป็นเรื่องจริงจริงๆ แล้วการให้อำนาจนะคะเจ้าหน้าที่ทำกับประชาชนแบบนี้ แล้วคุณก็ออกมาพูดบอกว่าอันนี้ก็ไม่ได้อะไรมากมายก็ให้เป็นดุลยพินิจ ดุลยพินิจของเจ้าพนักงานดิฉันก็บอกว่าขึ้นอยู่แต่กับอารมณ์เขาเหมือนกัน ดูจากการที่ เวลาเราขับรถไปไหนแล้วไปเจอเจ้าหน้าที่ อารมณ์ดีก็พูดกับเราดีอารมณ์ไม่ดีก็บอกว่าลื้อ ลื้อเอาใบขับขี่มาดูอย่างเงี้ย ดิฉันก็ยังนึกในใจเลยบอกว่าพ่อแม่มึงเป็นจีนเหรอมึงถึงมันเป็นลื้อๆอ้วๆกับกูเนี่ยมึงพูดดีๆไม่ได้เหรอ เจอมาแล้วค่ะสิ่งที่ฉันพูดมาทั้งหมดดิฉันบอกว่าต้องมีคนที่เคยเจอกับดิฉันเหมือนกัน เพราะนั้นถ้าสมมุติว่าคุณรวบอำนาจไว้กับตัวเอง อย่างที่ปรินาพูดอะค่ะการรวบอำนาจเป็นสิ่งที่ดีเพราะจะทำให้บริหารจัดการได้ก็นายกมึงสมอง แปดหมื่นสี่พัน เซลล์แล้วเอาอำนาจไปรวบไว้กูถึงเป็นอย่างนี้กันไง นึกออกไหมคะ ถ้าจะรวบอำนาจเอาไว้ก็บริหารจัดการเนี่ยให้มันดี นะคะไม่ใช่ทำอะไรก็ถูกเขาด่าแล้วก็มาแล้วก็มาด่ามาบอกว่าทำอะไรไปก็ถูกด่ามึงก็ช่วยทำในสิ่งที่เขาจะไม่ด่าสิ